โอ้หนัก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 มีความสุขหลายมื้อนี่เงินออก สาววาลินวันนี้ต้องกินน้ำตา
หยุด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 
พ่อหนุ่ม แม่นหยังละบังนี่
ยายใบมาแต่ไสนั่นคือได้ของหลายแท้
ถ้าแม่นมึงบ่รู้จักหยังเนาะ มื้อนี้มึงว่าวันหยัง
วันพฤหัสนั่นดิ
เออนั่นแหละวันพฤหัสเท่ากับเรามีความสุขได้กับไปใช้สิทธิ์มันเดเราชนะเราชนะ
ผมคือบ่ได้
เอ้า มึงบ่ได้ติยังมานี่ยังมานี่มาใช้สิทธิ์น้ำได้ก็ได้
เออ หยังวะ สิทธิ์อีหยังล่ะยาย
เอ้านี่เด้
อือ จังซี่เขาเอิ้นว่าใช้สิทธิ์ติยาย
แม่นแม่น คนละครึ่งคนละครึ่ง
แม่นบ่ล่ะ
มันบ่แม่นคนละครึ่งแล้วล่ะบักหลาน มันเราจะนักคักๆแล้วเนี่ยจงไว้ยายจะเป็กนึกก็บ่ได้